สวัสดีครับผมมา กินข้าวที่ พูลวิลล่า สวัสดีครับผม อยู่ที่ครัวบ้านไร่จังหวัดอ่างทองครับ เดี๋ยวนะครับผมจะเข้าไปกินกันนะครับ
ไป
เข้าไปกินกันเลย
กินแล้ว
แจ๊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  ไปเจอกันในร้าน ไม่มีใครสักคน
สดน้ำร้อนๆสดน้ำร้อนๆ
อืมตื่นเลยครับผม
มาแล้วครับข้าวผัดข้าวผัดหายไปแล้วนี่ไงครับนี่ไงครับ
เฮ้ย ข้าวผัดจานใหญ่หายไปแล้วนะครับโอ้โห
นี่นู่นเด็ก
นี่อยู่ที่เด็กคนนี้ปึ๊บ นี่นะครับมีเมนู ไก่ นี่ต้มยำปลาคังรสเด็ด
แน่นๆครับปากคำแน่นๆนะครับ
แน่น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 ไหนดูสิ อือหือ นี่ แซ่บมาก เมนูแนะนำที่นี่นะคะมีกุ้งกระเบื้องส้มตำทอดแล้วก็สลัดกุ้งนะคะ นี่คุณพ่อชิลมากนะคะคุณพ่อวันนี้ ชิลที่สุด
อะ
เห็นไหมครับเห็นอะไรไหมครับ
เห็นอะไรอ่ะ
เรือ
มันเดี๋ยวผม
นี่นะครับ เนียวนั่งห้อยขาอยู่ที่ร้านชิลๆ
แต่ผมเสียจะตก
ร้านอยู่ริมน้ำนะคะบรรยากาศดู
แจ่ม
ชิลๆแจ่มชนบท วิวแบบ อากาศออกซิเจน สดชื่นสดชื่นเลยใช่ไหมพี่โอ
มีชมชม ป้าก็ทำอะไร ข้าวผัดอร่อยมาก
เฮ้ย
มาก ข้าวผัดอร่อยมาก
<laughs>
ข้าวผัดอร่อยมากเลยครับ
เออ
บ๊ายบาย
มา มาบ๊ายบาย
อันนี้คืออะไร
มา นกลูก
นกเป็นกีตาร์
อืม